การกำหนดความยากง่ายของ เค พี ไอ สวัสดีครับ ผมหนูเล็กครับ วันนี้หนูเล็กจะมาอธิบายถึงการกำหนดความยากง่ายของ เค พี ไอ ครับ สำนักทะเบียนได้กำหนดเกณฑ์การพิจารณากำหนดระดับความยากง่ายของงาน เพื่อกำหนดระดับคะแนน และประเมินผลที่เหมาะสมแต่ละตัวชี้วัด ทำให้การชี้วัดผลเป็นไปอย่างเหมาะสม หนึ่ง ตารางแรกจะเป็นการคิดวิเคราะห์เจาะลึกว่าตัวชี้วัดนั้นๆจะเป็นแบบไหน จะมีหลักการคัดแยก สาม หลักด้วยกัน โดยหลักแรกใช้จำแนกประเภทของตัวชี้วัดก่อนว่าเป็นผลผลิตหรือผลลัพธ์ ซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าหลายท่านเกิดความสับสนว่าภาระงานที่ท่านปฏิบัติอยู่นั้น มีลักษณะตัวชี้วัดเป็นแบบไหน เช่น โครงการจัดการองค์ความรู้ ตัวชี้วัดกลยุทธ์คือจำนวนองค์ความรู้กรณีศึกษา ที่จัดทำแล้วเสร็จ ซึ่งถึงแม้ว่ากระบวนการจัดทำองค์ความรู้ที่กว่าจะได้มานั้น จะต้องผ่านการกลั่นกรอง คิดวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ จากผู้ที่มีประสบการณ์ แต่จากตัวชี้วัดกลยุทธ์ที่นับจำนวนองค์ความรู้ จึงถือว่าเป็นตัวชี้วัดผลผลิตเชิงปริมาณ ไม่ใช่ตัวชี้วัดผลลัพธ์เชิงคุณภาพ หลักการที่สอง การจำแนกความสามารถในการควบคุมความสำเร็จของเป้าหมาย โดยแบ่งเป็นการดำเนินการฝ่ายเดียว หรือการดำเนินการร่วมกันระหว่างฝ่ายภายในสำนักทะเบียน หรืออาศัยความร่วมมือจากภายนอก เช่น โครงการบริหารสารสนเทศเพื่อการวิเคราะห์ ที่จำแนกความสามารถในการควบคุมความสำเร็จของเป้าหมาย คือการดำเนินการระหว่างฝ่ายภายในสำนักทะเบียน เนื่องจากข้อมูลมีความเกี่ยวพันกันทั้งฝ่ายสำนักทะเบียนและประมวลผล หนึ่ง และ สอง ฝ่ายทะเบียนประวัติ ฝ่ายประมวลข้อมูล เป็นต้น หลักการที่สาม ระดับความท้าทายในการกำหนดเป้าหมาย ซึ่งแบ่งเป็น สาม ระดับด้วยกัน คือ เป้าหมายต่ำกว่าผลงานเดิม เคยดำเนินการแล้ว มีการปรับเปลี่ยนเป้าหมายให้ต่ำกว่าเดิม เป้าหมายเท่ากับผลงานเดิม หรือยังไม่เคยกำหนดเป้าหมาย หรือเป้าหมายสูงกว่าผลงานเดิม เคยดำเนินการแล้ว และมีการปรับปรุงเป้าหมายให้สูงกว่าเดิม สอง เมื่อได้ลักษณะของตัวชี้วัดแล้ว จะทราบค่าระดับความยากง่าย โดยนำการพิจารณาความยากง่าย สาม ค่ามารวมกัน จะเกิดเป็นคะแนนความยากง่ายของตัวชี้วัดนั้น จากระดับความยากง่ายที่ได้มา สู่เกณฑ์การประเมินผล คือ หนึ่ง ถ้าคะแนนระหว่าง สองถึงสี่ คะแนน จะอยู่ในระดับง่าย เกณฑ์การประเมินผลงานที่ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย จะอยู่ที่ระดับ สาม คะแนน สอง ถ้าคะแนนระหว่าง ห้าถึงเจ็ด คะแนน จะอยู่ในระดับปานกลาง เกณฑ์การประเมินผลงานที่ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย อยู่ที่ระดับ สี่ คะแนน สาม ถ้าคะแนนระหว่าง แปดถึงสิบ คะแนน จะอยู่ในระดับยาก เกณฑ์การประเมินผลงานที่ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย จะอยู่ที่ระดับ ห้า คะแนน ตัวอย่าง สาม กรณี คือ หนึ่ง กรณีระดับง่าย สองถึงสี่ คะแนน โครงการบริการสารสนเทศเพื่อการวิเคราะห์ ตัวชี้วัดระดับกลยุทธ์ คือ ร้อยละความสำเร็จของโครงการ คะแนนระดับความยากง่ายที่ สี่ คะแนน มาจาก โครงการบริการสารสนเทศเพื่อการวิเคราะห์ เป็นประเภทตัวชี้วัดผลผลิต เชิงปริมาณ เวลา ระดับความยากง่ายจะเท่ากับ หนึ่ง ความสามารถในการควบคุมความสำเร็จของเป้าหมาย คือดำเนินการร่วมกันระหว่างฝ่ายภายในสำนักทะเบียน ระดับความยากง่ายจะเท่ากับ สอง ระดับความท้าทายในการกำหนดเป้าหมาย คือเป้าหมายเท่ากับผลงานเดิม หรือยังไม่เคยกำหนดเป้าหมาย ระดับความง่ายจะเท่ากับ หนึ่ง เมื่อนำทั้งสามค่ามารวมกันคือ หนึ่ง บวก สอง บวก หนึ่ง จะเท่ากับ สี่ คะแนน สอง กรณีระดับปานกลาง โครงการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการผ่านช่องทางต่างๆ ตัวชี้วัดระดับกลยุทธ์ คือร้อยละความสำเร็จของโครงการ คะแนนความยากง่ายที่ หก คะแนน มาจาก โครงการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการผ่านช่องทางต่างๆ เป็นประเภทตัวชี้วัดผลผลิต เชิงปริมาณ เวลา ระดับความยากง่ายจะเท่ากับ หนึ่ง ความสามารถในการควบคุมความสำเร็จของเป้าหมาย คืออาศัยความร่วมมือจากภายนอก ระดับความยากง่ายจะเท่ากับ สี่ ระดับความท้าทายในการกำหนดเป้าหมาย คือเป้าหมายเท่ากับผลงานเดิม หรือยังไม่เคยกำหนดเป้าหมาย ซึ่งระดับความยากง่ายจะเท่ากับ หนึ่ง เมื่อนำทั้งสามค่ามารวมกันคือ หนึ่ง บวก สี่ บวก หนึ่ง จะเท่ากับ หก คะแนน สาม กรณีระดับยาก โครงการศึกษาดูงานหน่วยงานที่ให้บริการดีเด่น ทั้งภายในประเทศหรือต่างประเทศ เป็นผลการศึกษาเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นตามกลยุทธ์ Modern and Smart คะแนนความยากง่ายที่ สิบ คะแนน มาจาก โครงการศึกษาดูงานหน่วยงานที่ให้บริการดีเด่น ทั้งภายในประเทศหรือต่างประเทศ เป็นประเภทตัวชี้วัดผลลัพธ์เชิงคุณภาพ เนื่องจากเป็นการคิดวิเคราะห์พร้อมทั้งเปรียบเทียบข้อแตกต่างกันระหว่างหน่วยงาน ระดับความยากง่ายจะเท่ากับ สี่ ความสามารถในการควบคุมความสำเร็จของเป้าหมาย คืออาศัยความร่วมมือจากภายนอก ระดับความยากง่ายจะเท่ากับ สี่ ระดับความท้าทายในการกำหนดเป้าหมาย คือเป้าหมายสูงกว่าผลงานเดิม ซึ่งระดับความยากง่ายจะเท่ากับ สอง เมื่อนำทั้งสามค่ามารวมกันคือ สี่ บวก สี่ บวก สอง จะเท่ากับ สิบ คะแนน เอาล่ะครับ วันนี้หนูเล็กได้อธิบายถึงการกำหนดความยากง่ายของ เค พี ไอ และได้ยกตัวอย่างไว้ สาม กรณี หวังว่าทุกท่านคงจะได้เข้าใจถึงการกำหนดความยากง่ายของ เค พี ไอ กันแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ